สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำรีวิวนะครับสั้นๆจากการใช้งานนะครับของตู้เย็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ใช้แล้วก็ ถ้าถามส่วนตัวผมเองผมคิดว่าดีกว่าเจ้าตัวที่ราคาแพงกว่าที่ใช้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย ชื่อรุ่นก็คือตัว R-64VG-4 นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตู้เย็นขนาดเล็กดีกว่านะครับ ขนาดของมันเนี่ยแค่ 6.6 คิวเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูจากข้อมูลตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ประหยัดไฟนะครับ 5 ดีมากด้วยนะครับ ผมเลยคิดว่าก็เลย มาทำรีวิวเผื่อเหมาะกับพี่น้องที่อยู่เองคนเดียวหรือว่า2คนนะครับเพราะว่าขนาด 6.6 คิวเนี่ยมันเล็กมากถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ พ่อแม่ลูกนะครับหรือว่ามีครอบครัวอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดว่าดูจากข้างหลังเนี่ย นะครับเงาสะท้อนเนี่ยตัวนี้แนะนำมากกว่าถ้าเกิดว่าอยู่กันเป็นครอบครัวหรือว่าอยู่กันหลายคนหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อย่างเป็นอย่างที่ทุกคนคาดเหมือนเดิมก็คือเป็นแบรนด์ของ Hitachi เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นี่สีของมันเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ลวดลายเนี่ยทำได้ดีทีเดียวเพราะว่ามีการสลับเฉดสีถ้าเกิดว่าทุกคนดูดีๆเนี่ยนะครับจาก ลายของตู้เย็นเนี่ยผมคิดว่าทำได้สวยทีเดียวถ้าเกิดว่าจะเอามา ประดับบ้านหรือว่าแต่งบ้านนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข้างในกันดีกว่า ก็ข้อมูลของเจ้าตู้เย็นตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึงทุกคนจะได้เผื่ออยากจะรู้ว่าข้อมูลข้างในของมันเนี่ยหน้าตาจริงๆเป็นยังไงนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็คือเป็น 6.6 คิวนะครับแรงดันไฟฟ้าก็คือ 220 โวลต์ก็คือเป็นไฟบ้านทั่วๆไปนะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 39 กิโลกรัม ก็ถ้าเกิดว่า ลากนะครับก็ แนะนำให้ใช้ผ้าหรือว่าผ้าคีริ้วเนี่ยรองบนพื้นแล้วก็ลากได้นะครับแต่มันจะไม่เหมือนตัวอีกตัวหนึ่งที่หนัก100 กว่าโลเนี่ยตรงนั้นจะลำบากหน่อยเวลาเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ส่วน ตัวที่เราสามารถปรับความเย็นนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆเลยเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือมีเจ้าตัวอุณหภูมินะครับในการปรับนะครับแล้วก็มีแรมแม็กซ์นะครับ10 วัตต์ ตรงนี้เนี่ยก็มีให้เราปรับเนี่ยตั้งแต่1ถึง5นะครับ ส่วนจากการใช้งานจริงเนี่ยถามว่าจุของได้เยอะไหมจุของได้เยอะมาก นะครับถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว ให้ดูนิดนึงแต่ว่าจุดเสียของมันเนี่ยก็มีนะครับคือไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะครับนี่ตรงนี้แหละที่ผมบอกก็คือดูเหมือนจะเป็นจุดดีแต่คือมันคือจุดเสียนะครับเพราะว่ามันมี freezer พอมี freezer เนี่ยอยู่ใน ตู้เย็นประตูเดียวเนี่ยคือปัญหาที่จะตามมาเนี่ยนะครับ ก็คือเราเองเนี่ยคือน้ำแข็งเนี่ยมันจะคอยชอบเกาะ อยู่ข้างในนะครับเนี่ย ดูจากแค่ ด้านนอกนี่เราก็จะเริ่มเห็นว่ามันมีน้ำแข็งนะครับที่มันเกาะกันอยู่เนี่ยนะครับควรจะต้องล้างนะครับอาทิตย์ละ วันถึง2วันเลยนะครับในการล้างตู้เย็นแบบนี้เนี่ย ถ้าถามว่า สมควรซื้อแบบนี้ไหมก็คือขึ้นอยู่กับ ขนาดห้องของตัวเองดีกว่าที่ใช้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราใช้เหมือนกับว่าห้องเนี่ยห้องเล็กๆเนี่ยโดยที่มันไม่สามารถซื้อตู้เย็นใหญ่มากได้เนี่ยก็ตัวนี้ก็เป็น choice หนึ่งที่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวนี้นี่ถือว่าจุของได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ ความเย็นเนี่ย เย็นทั่วถึงเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเดี๋ยวลองให้ดูด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องใส่อาหารทุกอย่างปกติแล้วส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยช่องใส่ผักเนี่ยนะครับก็ จะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูด้านล่างดีกว่า นะครับก็ลงมาแล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องใส่ผักด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็ เก็บผักได้เยอะพอสมควรแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือถ้าเกิดว่าอยู่เองคนเดียวเนี่ยก็เหมาะสมที่จะซื้อแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยก็ต้องลองคิดอีกทีหนึ่งซื้อเป็น2ประตู ก็ผมแนะนำให้ซื้อเป็น2ประตูนะครับจะดีกว่า ส่วนที่สำคัญนี่ที่ทุกคนอยากจะรู้กันก็คือความลึกนะครับความลึกของจากเจ้าตัวประตูเนี่ยจนถึงเข้าไปด้านในเนี่ยมันลึกเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ผมวัดมาให้แล้วก็คือมันลึกอยู่ที่ประมาณ18นิ้วนะครับก็ทุกคนลองไปวัดกันดูว่าเข้ากับ ที่หรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับช่องที่ทุกคนอยากจะเอาลงเนี่ยมันตรง กันหรือเปล่า แล้วก็ส่วนด้านกว้างนะครับด้านกว้างเนี่ยที่ผมวัดให้เมื่อกี้เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ19นิ้ว นะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนก็ลองไปดูว่า จะใส่เข้ากับช่องที่ตัวเองเตรียมไว้ได้หรือเปล่านะครับ คือผมว่าตัวนี้เนี่ยขนาดมันค่อนข้างที่จะกระทัดรัดเลยนะครับแต่ว่าก็อย่างว่าคือ พอมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเกี่ยวกับฮิตาชิเนี่ยในเรื่องของศูนย์ซ่อมหรือว่าการบริการเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เขาก็ยังมีบอกนะครับติดสติกเกอร์บอกเราไว้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็โทรหาสายด่วนนี้ได้แต่พอโทรไปทุกทีเนี่ย ก็จะเหมือน มีปัญหานิดนึงนะครับเอาเป็นว่ามีปัญหานิดนึงดีกว่าแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกคือก็พยายามโทรเข้าไปในช่วงเวลาทำการนะครับในช่วงที่ผมโทรไปตอนนั้นนี่อาจจะเป็นช่วงที่เขา กำลังเหมือนมีปัญหยุดพักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมี ดับไฟเพื่อจะแบบซ่อมแซมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยคือผมก็นั่นแหละนะครับมันดันไปฟลุก เจอตรงนั้นพอดีนะครับก็เลยอาจจะเป็น ปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนตัวของผมเองได้นะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกคืออย่าลืมว่าด้าน ความลึกเนี่ย18 นิ้วนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ที่19 นิ้วนะครับอันนี้คือเพิ่งวัดให้สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมี ฐานนะครับ ฐานตู้เย็นมาให้เราด้วยนะครับตรงนี้ก็โอเคนะครับเหมาะสม ฐานตู้เย็นจะไม่ใหญ่มากนะครับก็จะอยู่แค่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้เนี่ยในการที่เราจะวางตู้เย็นเนี่ยนะครับคือก็ต้องมีระยะห่าง นะครับให้กับเจ้าตู้เย็นเนี่ยได้หายใจบ้างนะครับก็เว้นไว้สักคืบหนึ่ง นะครับอันนี้คือที่ผมทำนะครับ ส่วนพวกช่องวางนะครับวางไข่ วางลังไข่ผักต่างๆเนี่ย ตรงฝาตู้เย็นเนี่ยก็ โอ่งโถงนะครับใส่ได้เยอะเลยนะครับเพราะว่านี่นะครับสังเกตดูตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเขียนนะครับ X แล้วก็ and utilities นะครับตรงนี้ก็คือเราสามารถใส่ อะไรก็ได้แต่ว่าคือหลักๆเนี่ยก็ควรจะใส่ไข่มากกว่าเพราะว่ามันมีตัวล็อก นะครับถาดวางไข่มาให้เราด้วยนะครับตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ แล้วก็นอกนั้นก็เดี๋ยวจะให้ดูข้างภายในตู้นิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยตู้เย็นค่อนข้างที่จะ รกหน่อยเพราะว่าหลังจากที่ตู้เย็น ที่เห็นข้างหลังด้านหลังนะครับเสียไปเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าจะต้อง เคลียร์ตู้เย็นแล้วก็พยายาม ใส่ตู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็วันนี้ขอสรุปการใช้งานนิดนึงละกันนะครับคือการใช้งานเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยที่ใช้มาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีปัญหาเลยก็ติดอยู่แค่เจ้าตัวที่ผมบอกนะครับก็คือตัวน้ำแข็งที่เกาะมันจะเกาะตัว freezer อยู่นะครับเราจะต้องคอยมานั่งล้างนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ครั้ง2ครั้งต่ออาทิตย์ ส่วนข้อดีของมันเนี่ยก็เยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าคือด้วยตัวมันเองแค่ 6.6 คิวแต่ว่า จุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ความเย็นเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นทั่วถึงเพราะว่าคือในช่องของมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูคือช่องของมันค่อนข้างที่จะตื้น นะครับฉะนั้นคือความเย็นของมันเนี่ยก็เย็นค่อนข้างที่จะทั่วถึงเลยทีเดียวทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำแข็งเกาะ เหมาะมากสำหรับคนที่เหมือนอยู่ คอนโดเล็กๆนะครับหรือว่าอยู่หอพักอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนอยู่กันแค่คนสองคนนะครับอยู่กันเป็นคู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใช้ตู้เย็นอะไรกันอยู่ก็ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเจ้าตัวปัญหานะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย ก็มารีวิวตู้เย็นอีกตัวหนึ่งก็ถือว่า ชมเชยหน่อยแล้วกัน เพราะว่าที่ใช้มาเนี่ยตอนนี้นี่ยังไม่เกิดปัญหาเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ สรรเสริญจากสรรเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมช่วงนี้เนี่ยก็แม้ว่า เมืองไทยเราเนี่ยจะทำได้ดีมาก แต่ว่าก็ยังไงเราก็ยังต้องใส่หน้ากากอยู่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน นะครับ ในคลิปหน้า ล้างมือปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ผมเห็นเดี๋ยวนี้ขอพูดนิดนึงคือเดี๋ยวนี้ทุกคนเริ่มไม่ค่อยใส่หน้ากากขอร้องเหอะช่วยใส่หน้ากากกันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังรักประเทศไทยอยู่ นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากทุกคนนะครับครับ สวัสดีครับ Peace.